สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้าน ชาแนล นะฮะไป โบะอะไรอีกแล้วหยิบให้ ได้ของฝากกลับ เออนั่นแหละเดี๋ยวพวกนี้เดี๋ยวไปซื้อเออเดี๋ยวไปซื้อหวย
มีหวยไหม
สิบสิบ
ตาดีได้ตาได้
เออ สิบสิบ จัดมาไรนะคะที่ศาลพระพรหมนะคะสี่ด้าน สี่ทิศจากยาชียาชีถ่ายหรือเปล่าเนี่ย
ถ่ายถ่ายหน่อยยังไม่ได้ถ่ายเลย จัดอันนี้ให้ป้าก่อน สี่ทิศนะคะสี่ทิศเราก็จะวางเป็นสี่ทิศ จัดให้สี่ทิศ ใบสีสี่พวงมาลัยสี่
อืม
ที่เหลือเราก็จะไป
ไปทางไหน
ไปปู
สุยศ
ปูยศปูปาริจิต
สุยศ ไป
เดี๋ยวลุงมาไหว้นี่ก่อนเหรอวะ
ไม่รู้
เดี๋ยวลุงมาไหว้ต้องมาไหว้พระพรหมก่อน
ไปแล้วลงกันมา
จับก่อนเดี๋ยวฉันมา
ตับมือบ้างตับดิ ไปเราจะไปจุด ธูปที่ศาลพระพรหม นะ จุดทุกคนนะคะสิ
เฮ้ยว่าผมมือต้องเกิดว่าหยังข้านั่นกันบอก ถ้าเกิดว่าหยังเอา
นี่นะสิ
วันอังคารทะเบิงลุงอยู่หนเอานอนอยู่บ่
ก็นอนอยู่ได้แต่เมื่อคืนก็
โอ้
จริงเขาวันอังคารตัวปลอม เพราะมันเป็นวันอังคารตัวปลอม
เออ เอ้ยนะส่งคอนแทคเลนส์ลงมานี้ และเอ้ยละเมอละได้เมอปะมันแหละ
เอาแหวน ตะพน เอ้ยพวงสีเหลืองยาโลกแหมเอาแต่สีดำมาลง
มันเก่าแล้วได้
เอาแล้วเก่าแล้ว
มันเก่าแล้วมันปีนึงแล้ว
มันเก่าแต่เรายังไม่ได้
เก่าเปลี่ยนใหม่
ที่เลอ
ไม่รู้ซื้อมาเลย
ก็ถ้าไปแล้วก็เขาก็ซื้อมาเสื้อเอา
เลยเอาของใหม่มาใส่เลย
พอดีลุง ที่ไปกองพอดีเรียกแกปิ้งกันมันหลายคนร่วมพอดีเลย มาเจาะ
นั่น
เรียนเลย
เรียก
นั่น
เออ
ฮะ
เออ
คุณยูโรเลี้ยงเขาเมื่อนี้นะ
ฮะ
คุณยูโรเลี้ยง
อ้าว
เดี๋ยวพาไปเลี้ยงข้าว
เฮ้ยเตะเฮ้ย พี่เราไปกับกอบด้วยเหรอ
พอค่ะ เราไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้ว
เออมันจะเลี้ยงแอดมินไงมันจะเลี้ยงส่งแอดมินแต่ว่าแต่ออแล้วมันจะรวม นี่มันมาพร้อมกันเนี่ย
เดี๋ยวหาจังหวะก่อนเดี๋ยว จังหวะใจเย็นมันไปรีบ
โอชิเน่โอชิเน่ไง
อะไรเนี่ย
โอที่
โอ้
แล้วไงอ่ะ
อยากเป็นทางแบบนี้นะ
ผู้ใดโอชินี่โอชินี่นะ
กูไปนั่งเบิ้ง
ก็ไม่มีอ่ะ
เขาอยากไปกินโอชิเน่
เขาจะไปกิน
ไปไม่ได้โอชินี่
ไอเอ
แอน
ก็ใส่แล้วอ่ะ
เขาจะไปกินโอชิเน่ ไม่ใช่โอลานอแล้วก่อน ไม่ใช่โอซเน่
โอ้แล้วนอนตั้งแต่ตีสามคืน
โอ้ชะนีเลย
นี่นะคะเราก็จะมาไหว้ศาลพระพรหมด้วยกันทุกคนเลยนะคะที่อยู่ใน
ปลาดิบเลย
นานะคะ
ใช้มือเพิ่นละบอก
มันคึมเนาะ
อ่านุ่มเสื้อมือเพิ่นนะข้างใต้เรื่องว่างดอกว่างเท่านั้นก็แล้วใช้มือให้เพิ่น
หาเสื้อมือเพิ่น
แน่
นิ้วเธอจะจะไปเปลี่ยน สองข้าง สี่ข้างหรือสี่ที่
นี่เด้
เอาแต่เท่า เอามาเฮ้อ
ที่ไหน
มีงามแล้วอัน
เออพากับมายี่
นี่นะคะลุงช่างก็
แอน
ถวายพวงมาลัยนะคะ
ของ เสือเข้าไปก็คุณเลยเอาขนมมาจากญี่ปุ่น
ทุกทิศเลยนะคะ
เปื่อย
ทุกมุมนะคะของศาลพระพรหมนะคะ
เออแล้วขนม
นี่นะคะขอให้ทำมาค้าขึ้น
ขนมจากญี่ปุ่นยังไม่ได้กินเลย
ขอให้เจริญเจริญนะทำอะไรก็ให้เป็นเงินเป็นทอง
อะไรก็แจกขนมญี่ปุ่น มาก็ลูกปล่อย
มา
ในนี้วันนี้เป็นวันดีๆนะคะ
พ่อยังไม่ได้กินเลยขนมญี่ปุ่นน่ะ
แดดก็ไม่ร้อนนะคะจีเนาะร่ม นะ
เสือพ่อยังไม่ได้กินเลยขนม
ใส่ใจสี
แล้ววันนี้เป็นวันพระด้วยนะคะ
ลำแล้วนะดึงยืนห่างมายันเห็น ของขนมยี่ห้ออะไรคะ มันเป็นแบบไหนมันให้เป็นชีสขนมปังใช่ไหม เป็นกล่องสี่เหลี่ยมแล้วก็เป็นชีส
เอาพวกตัวพลาสติกไหมเนี่ย กันใช่ไหม พวกตัวพลาสติก เอามากันตรงนี้หน่อยเพราะว่ามันเป็นพวงมาลัยสด
ถ้าเราเปลี่ยนมันบวงสรวงนั้นตัวนี้ล่ะ
มันไม่ถึกตับกันนะมันมันเป็นดอกไม้สดมันดำ
อ้าวแอน ย่าชีไม่ได้มาหยิบให้เหรอเมื่อคืนเนี้ย
เพราะว่าคนสี
ถ้าเราเปลี่ยนมันบวงสรวงตัวนี้นะไม่ได้เปลี่ยนเหิงนี่หรอ
เออต้องรอพี่เสือเขายังบอกรอพี่เสือก่อนไหมรอพี่เสืออีกวันสองวันวันสองวันวันสองวันสองวันพอดีเดือนหนึ่งได้กิน
ไปสด
เสือมันนานแล้วหมดอายุแล้วนะเสือไม่แจกสักที
ลงมาค่อยวิ่ง
ตีแม่ปุ๊ตีแม่
เออมัน
มึงจะมา
โดน
เจ้า
นอนไปนอนมาไปเอาอยู่บ่
บ่มาคิดฮอด บ่มีผู้
ไผ่
เอาอยู่บ่มันเปลี่ยนดูหู
แยง
ได้เห็นเฮาเตะเอาเอาไว้ที่ต้นไม้เราก็ห้อยที่ต้นไม้ของ แต่ห้อยที่ต้นไม้ตัวนี้ก็ได้ห้อยด้วยกระดาษด้วย
ออกกันแล้วเปิด
ออก
อ้าวตั้งใจเด้อ
มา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 
ใช่แล้วบอก
จุดธูปแล้วนะคะ
ยายดูที่ย่าดูถ่ายให้เลย
ตั้งจิตอธิษฐานเด้อ ได้จะดีเด้อจุดธูปแล้วเด้อ เทวดาบนฟ้ามันรับรู้แล้ว
เอาเขาเรียกเป็นตามันเป็นตาคอย
มามาแต่เป็นสวดเลยนี่ ใหม่เลย
ถือเลย
อันนี้จะได้สรุป
นี่มาเป็นตาเป็นตาต่าง
พูดพูดทั้งพูดนาพูดนาพูดนาพูดสามนาพูด
ตามนาพูดน้ำนะ
เอามาเมีย
ไปจะได้ส
ล้มล้มล้ม
ไปนั่นตะพวกนั้นใส่กระเป๋า
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอมปรเม สนะมัตการัมองการะนิสสวะ รังพรหมเรสยัม ภูปัสสวะวิสนุ วายทานโมโทติ รูปะ รูปัมทะรามา ยิยานังยะไวยลา คุมุลัมสทานันตระ อิมุต สตินันนมัตเตนมัตเต จะอาการังตโทวาจะ เอตามาตารยัตตมันตรามา ทัตถนารัมรา จะสะระวะปะติตัมสัมโพภะกุทะกลโลทิวาทิยัม นะมะยัมยะ
มะตัม
มะตัมยะ
เรียกมาอยู่ข้างหน้าพนักงาน
มินมาขายของ
งานอยู่ข้างหน้า
เข้ามา
เดินไปซื้อ
จุด จุดย่าชื่ออะไร
เอาเขาเอาเขา รับผลไม้
เดี๋ยวที่หลัง ฝากไว้